ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเองค่ะก็ได้มีการเชิญคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จำนวน6บ่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะเพื่อไปเก็บรักษาเอาไว้ที่กระทรวงมหาดไทยค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจประกอบพิธีอัญเชิญนามพระพุทธมนต์นะคะขึ้นรถยนต์เพื่อที่จะเดินทางไปยังกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครค่ะและก็เมื่อที่บอกค่ะว่าความพิเศษของน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่ว่ามีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดค่ะมี6แหล่งด้วยกันนะคะซึ่งแต่ละแหล่งเนี่ยเขามีความเชื่อที่ว่าแตกต่างกันออกไปนะเช่นว่าแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนาพระลานค่ะเขาเชื่อว่าถ้าใครได้ดื่มน้ำในบ่อนี้ก็จะมีสติปัญญาที่ดีมีบุญวาสนาได้เป็นคุณนางชั้นผู้ใหญ่ได้พนันแลและการแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเสมาเมืองค่ะถ้าใครได้ดื่มกินน้ำในบ่อนี้สามารถแก้ขุนไส้นะคะกันในเรื่องของภูตผีปีศาจได้และการแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเสมาชัยนะคะบ่อน้ำนี้เขาว่าถ้าใครได้กินไปจะได้รับชัยชนะในทุกคราวค่ะ
อืม ครับ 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 ครับและมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดประตูข้าวนะครับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยเข้ามาชัยเชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีโชคมีชัยและมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยปากนาคราชนะครับตั้งแต่โบราณมาเชื่อว่าน้ำในห้วยนาคราชเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญนะครับเหมือนกับน้ำจากแหล่งอื่นๆอีกอาแหล่งนะครับข้างต้นโดยแหล่งน้ำจะแหล่งน้ำนี้จะใช้ทำน้ำพระพุทธมนต์ครับคนโทน้ำพระพุทธมนต์เป็นคนโทเซรามิกกับลวดลายกระจังเป็นลายน้ำทองความสูงจากท่านถึงยอดเนี่ย40 เซนเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เซนนะครับปากคนโตกว้าง 10 เซนท่านกว้าง 13 เซนมีน้ำหนัก2 โลครึ่งและก็บรรจุน้ำได้4 ลิตรครึ่งโดยจะใช้บรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ผ่านกระบวนพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำเรียบร้อยแล้วซึ่งจะมีพิธีตักน้ำอภิเษกขั้นน้ำสาโคนใช้ขุนโทนะตามจำนวนกำหนด นะครับปิดคว้าชนิดก่อนจะนำเก็บรักษาที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อกับจังหวัดอื่นๆครับ
อืม